สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านค่ะนะคะวันนี้พี่กันมีความรู้ดีๆนะคะ มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ พร้อมกับจะมาให้คำปรึกษาให้กับคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงนมแม่ การเลี้ยงลูก การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอดและหลังคลอดค่ะ วันนี้มาเอาใจแม่ที่นอนดึกกันบ้างนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกในช่วงกลางวันค่ะ ค่ะ คุณแม่สตรีศรีสยามค่ะ ถามว่า ถ้า น้องดูดหัวนมแตกเป็นแผลมีวิธีแก้เบื้องต้นไหมคะสำหรับคุณแม่ที่น้องดูดนมและหัวนมเป็นแผลนะคะ เราสามารถใช้น้ำนมนะคะ ทาที่หัวนมนะคะ ก่อนได้เลย กรณีที่ยังไม่มียาทาหัวนมนะคะ เวลาที่คุณแม่บีบน้ำนมทาที่หัวนมนะคะ คุณแม่ต้องปล่อยให้น้ำนมนะคะ ซึมเข้าไปที่หัวนมให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เสื้อชั้นในนะคะ ปิดทับค่ะ ไม่งั้นเวลาที่ถ้าเราบีบน้ำนมทาที่หัวนมเสร็จนะคะ คุณแม่ใส่เสื้อชั้นในเลยนะคะ มันก็จะทำให้น้ำนมเนี่ยยังไม่ซึมไปสมานแผล แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่กันก็ แนะนำว่าให้เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าดูดค่ะ อย่างเช่นถ้าคุณแม่เคยดูดท่าขวางหรือนอนดูดนะคะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นท่าฟุตบอลที่เหน็บลูกด้านข้างค่ะ เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งแรงดูดที่กดบริเวณแผลที่หัวนมเนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่ไปนะคะ คำถามต่อไปนะคะ คุณแม่ถามว่า คุณแม่โฟเลสถามว่า น้ำนมที่เราปั๊มเวลาใส่ขวดให้ลูกกินจะมีความมันติดขวดเยอะมาก เป็นเพราะไขมันน้ำนมหรือเพราะอาหารที่แม่กินคะ ไขมันน้ำนมนะคะ ที่เกาะที่ขวดนะคะ จะส่งผลเสียต่อลูกไหม ไม่ส่งผลเสียค่ะ คุณแม่ที่มีน้ำนมค่อนข้างมีไขมันเยอะเนี่ยจะสังเกตว่าลูกเนี่ยจะจ้ำม่ำนะคะ คุณแม่ลองดูนะคะ คุณแม่ถามว่าหลังคลอด 2 สัปดาห์นะคะ ปั๊มนมได้รอบละ 3-4 ออนนะคะ ถึง 6 ออน แล้วแต่บางครั้ง จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นไหมคะ มีวิธีกระตุ้นอย่างไรนะคะ คุณแม่ปั๊มนมได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เยอะมากด้วยใน 2 สัปดาห์เนี่ยปั๊มได้ 3 4 5 6 ออน ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะคะ จะเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มค่ะ ถ้าคุณแม่เพิ่มรอบปั๊ม คุณแม่ทำ PP เพิ่มอัตราการระบายน้ำนมเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ มีคำถามคุณแม่สุภกรถามว่าควรให้ลูกเลิกมื้อดึกตอนเมื่อไหร่นะคะ ควรให้ลูกเลิกมื้อดึกนะคะ ตอนที่ลูกอายุนะคะ ถ้า 4 เดือนน้องเริ่มนอนยาวก็ปล่อยน้องนอนยาวค่ะ แล้วเราก็ ถ้ายังไม่นอนยาวคุณแม่ก็เริ่มฝึกตั้งแต่ 4 เดือนค่ะ แล้วก็ 6 เดือนเนี่ยควรจะนอนยาวได้แล้ว นอนยาวคือนอนแต่ 5 ทุ่มนะคะ ถึงตี 5 คือเราจะไม่ระหว่าง 5 ทุ่มถึงตี 5 เนี่ยเราจะไม่ตื่นมาให้ลูกกินนมนะคะ ถึงแม้น้องตื่นเราก็จะฝึกนะคะ น้องกี่ขวบถึงกินนมกล่อง UHT ได้นะคะ คุณแม่หนูอุ๋มนะคะ 1 ขวบค่ะคุณแม่